โอ๊ยอ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงกันที่ เอส ซี จี แก่งคอยแล้วค่ะ อยู่กันแบบสาวๆเหมือนเดิม นี่นะคะ เข้า โอเคค่ะ แต่ว่าลุงบูมเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่อาคารอบรมกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะไป เอ่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะ
Wow.
โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะลงไปที่หน้าเหมืองกันแล้ว นี่เราจะพาตามน้องแนนไปเอาเสื้อเอาหมวกนะคะ ดูสิหันหลังสิคะ ว้าว ใส่หมวกสีเขียวด้วยเลิศมาก นี่นะคะ ได้อะไรบ้าง แน่ ใช่นะคะ ใส่เสื้อเพื่อให้รู้ว่าแบบว่าเราเป็นใครเข้าไปนะคะ แล้วก็เวลาคนทำงานอยู่เขาก็จะได้เห็นเนาะสีสะท้อนแสงจึ้งหมวกก็เอาไว้กันหินหล่นใดๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าเหมือง เจอกัน
บริษัท ปูนซีเมนต์ไทย จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันดำเนินธุรกิจมาแล้ว หนึ่งร้อยเก้า ปี มีโรงงานทั้งหมด ห้า แห่ง คือ ลำปาง ทุ่งสง ท่าหลวง เขาวง และแก่งคอย โดยที่ที่เรามาศึกษาคือ เอส ซี จี แก่งคอย ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป่า อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
ปอนทำเร็วปอนทำเร็วปอนทำเร็ว คิวหันหน้ามาคิวหันหน้ามา
รปภที่นี่โคตรใช้คำว่าโคตรดีไม่ได้ ดีมากๆ เยี่ยมจริงๆ ตรงนี้คือโรงโม่ปูนนะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณข้างๆต้นไม้เราจะฝุ่นเยอะมาก มีฝุ่นติดเยอะมากอ๋อไม่เป็นหม้อเผานะครับ อยู่บริเวณส่วนศูนย์ควบคุมการผลิตนะครับ ความรู้ของเรื่องด้านธรณีวิทยาในพื้นที่นี้ได้ไหม
ธรณีวิทยา ก็ตะกี้นะคะที่ พี่บูมบอกว่าหมวดหินนะคะจะเป็น พี พี เนาะก็คือดูจากแผนที่ธรณีวิทยาก็จะเป็นหินปูนหินปูนนะคะเนื้อสีเทา
หินปูน
เทาชมพูถึงเทาเข้ม
เป็นหินปูนยุคยุคเปอร์เมียนเนาะ
ใช่ P ตัวใหญ่ก็คือเปอร์เมียนนะคะแล้วก็ P ตัวเด็กก็คือภูเพซึ่งเป็นหมวดหินในกลุ่มหินสระบุรี
ใช่ ตอนนี้ เราอยู่กันที่
จุดชมวิวเหมือง
ที่ที่ที่ไม่บอกไม่บอกหรอก
เอา เอาบอกไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูกัน เดินมาก่อนเดินมาก่อนมาเร็วมารีวิว อยู่ไหนนะ เราอยู่ตรงที่จุดชมวิว ของเหมือง เอส ซี จี แก่งคอยเป็นเหมืองปูนนะครับ
นี่จะเป็นฝั่งตะวันตกของเมืองนะคะ ตกไปเลย ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนเมืองเหมือนกัน อันนี้นะคะก็จะเรียกว่าเบนซ์ก็คือจะเป็นแต่ละชั้นที่ทำเป็นเหมืองหินปูนก็จะมี
หนึ่งหนึ่งเป็นก็จะสิบสองเมตร
อ่า ใช่
ก็ตัวขนาดไซส์ของ ของหินที่เขาระเบิดมาจะไม่เกินหนึ่งเมตรถ้าเกินหนึ่งเมตรเขาต้องกองรวมไว้แล้วก็รอรถมาย่อยหินอีกทีนึงให้มันมีขนาดเล็กประมาณหกสิบเซนแล้วถึงจะขนไป
ใช่ ใช่ค่ะถึงขนไปปุ๊บแล้วก็ไปเข้าในโรงบดปูนตรงนู้น อืม ซึ่งในการระเบิดอะค่ะเขาจะหย่อนลงไปประมาณเท่าไหร่คะ
เขาเขาจะเจาะหินถ้าซูมไปจะเห็นเป็นแนวขาวๆอันนั้นคือแนวที่เขาเจาะระเบิดเขาจะเจาะไปสองแถวแต่ในปริมาณระเบิดก็แล้วแต่คำนวณที่เขาคำนวณอีกทีนึง
อืม อืม ใช่ ซึ่งก็เจาะลงไปลึกประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เมตรนะคะ เพื่อให้ลึกกว่าในแนวของเบนนิดนึง แล้วก็เวลาเวลาระเบิดเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งให้ชาวบ้าน แล้วก็จะมีการส่งนะคะ ทีมงานไปไปอยู่กับชาวบ้านแล้วก็จะนั่งฟังแล้วก็แบบว่าเหมือนประเมินประเมินเนาะว่าเสียงที่ได้ยินอ่ะมันรบกวนหรือว่ายังไงแล้วก็จะรับ feedback จากชาวบ้านมานะคะ แล้วก็จะมีการปรับ
ในการทำเหมืองที่นี่จะเป็นแบบ semi อะไรนะ
semi open cut อ่า
เออคือ semi open cut ก็คือเขาจะเปิดหน้าเหมืองจากด้านบนแล้วก็ค่อยๆทำไล่ระดับลงไปด้านล่างก็คือเราจะเห็นด้านข้างเราจะเห็นยังเห็นความ
เหมือนเป็นภูเขาอือฮึ ใช่ค่ะ อ่าตรงโซนเขียวๆนี้เราก็เรียกว่า buffer zone นะคะ ก็คือโซนฟื้นฟู
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าเหมืองกัน
อันนี้ที่เป็น quarry ที่เป็นโซน contact ระหว่างหินปูนกับหิน shale นะครับ เราจะเห็นสีดำๆสีดำๆตัวนี้ก็จะเป็นหิน shale
ซึ่ง shale มีอะไรคะปูนต้องเอาไปทำด้วย
shale ก็จะมีซิลิก้า ก็บริเวณนี้เราเขาก็จะใช้ซิลิก้าจาก shale เนี่ยไปผสมในปูนด้วย ก็บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นบริเวณที่ถือว่าโชคดี เพราะว่ามีทั้งปูนแล้วก็ shale อยู่ในที่เดียวกัน ซึ่งเป็นส่วนผสมของปูนทั้งคู่เลย จาก bench ที่เห็นนะครับ ทางด้านขวาสุดจะเห็นเป็นหินปูนชั้นหนา มี black shale แทรกสลับ ส่วนตรงกลางจะเห็นว่ามีหินปูนน้อยลง แต่จะมี dike ซึ่งเป็นหินแอนดีไซต์แทรกตัดขึ้นมา ถัดไปทางด้านซ้ายสุดของเราจะเห็นเป็นหิน black shale เกือบทั้งหมด ซึ่งตรงรอยสัมผัสตรง dike เราจะเห็น black shale แปรสภาพเป็น hornfels ด้วย อีกทั้งตลอดแนวเรายังเห็นโครงสร้างที่เป็น flow บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ใช้สำหรับทดลองปลูกต้นไม้ วิเคราะห์ความเหมาะสมเพื่อนำไปใช้สำหรับแผนการฟื้นฟูพื้นที่ทำเหมือง
นี่ก็เป็นในส่วนของฟาร์มนะคะ ที่ได้มีการแบบว่าทดสอบต้นไม้ไว้เพื่อที่จะไปฟื้นฟูผืนป่าเนาะเขาแบบว่าทำกันเป็นจริงเป็นจังมากๆเลย อืม หอมต้นจนกลายเป็นหินไปแล้ว อันนี้บูมกลายเป็นหินนะคะ อยู่มาตั้งแต่สมัยนู้นอะแสนสองหมื่นปีที่แล้ว กลายเป็นหินไปแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็มาดูการทำฐานรากมาดูหินฐานรากกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังบรรยายกันก่อนเนาะเราเดี๋ยวจะได้เข้าไปชมไซต์กัน
โครงการรถไฟความเร็วสูงไทย-จีน เป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีน โดยจะแบ่งโครงการออกเป็นสองช่วงคือ กรุงเทพนครราชสีมา และนครราชสีมา-หนองคาย โดยบริษัทเอนจิเนียร์และอุตสาหกรรมจำกัด รับผิดชอบสัญญาที่ สามขีดสาม ช่วงบันไดม้า ลำตะคอง นักธรณีวิทยาจะวางแบบการใช้เสาและวางเส้นทางรถไฟ รวมถึงวิเคราะห์หินและตะกอนที่ได้จากงานฐานราก เพื่อวิเคราะห์ถึงความปลอดภัยและความแข็งแรงของตอม่อ
นี่นะคะเป็นหินที่ขุดเจาะขึ้นมาจากคอนะคะ นี่เลยซึ่งขนาดก็แบบใหญ่มากเกือบเท่าตัวคนเลย ซึ่งหินอันนี้นะคะ เป็นหินฐานที่ตรงตามกับไอ้นี่ ตรงตามกับ ตรงตามกับเออแผนที่ธรณีนะคะ ว่าเป็นหินไดออไรต์อ่านะคะเอ่อโดยบริเวณนี้ก็เป็นหินไดออไรต์นะคะ ซึ่งที่เราจะบอกได้ก็คือตอนนี้นะคะจะดูที่ ดูความเราจะดูได้ว่าหินตรงไหนอยู่ข้างบนกับข้างล่างนะคะ คือสองแท่งเนี้ยค่ะ เป็นหินแบบว่าเป็นหินที่ออกมาจากจากการขุดเจาะแท่งเดียวกันเป็นหินเดียวกันนะคะ เราจะดูได้ว่าหินไหนอยู่ข้างบนกับข้างล่างก็คือว่าจะดูที่ความผุของหิน อันนี้มันอยู่ข้างบนค่ะ มันก็จะผุเยอะกว่า อันนั้นก็จะอยู่ข้างล่าง จะบอกได้เลย นะคะ สวัสดีค่ะพบกับดิฉันน้องครีมก้อนขวดกับสีหน้ายมยม เมื่อกี้เพิ่งผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมานะคะ ฉันเพิ่งได้มาบัตรเบสตรงนี้อยู่ๆก็ได้เป็นตัวแทนกลุ่มนะคะ ไปสอบบัตรเบสถ้าผิดก็คือศูนย์คะแนนทั้งกลุ่ม เดี๋ยวเราไปดูกันเอาไป วัด ไม่ใช่ อันนี้จริงๆจริงๆฉันรับไปแล้วนะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวดูนะคะ
นั้นฉันเพียงนอนอกที่ปองตะลมเคยถูกเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนลอยนอนตอนนอนอยู่เดียวได้จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าลง คอย
นะคะ ในคืนที่เก้าของพวกเรายังไม่จบ ลงในค่ำคืนนี้ เรากลับมาถึงที่พักแล้ว เราก็ มีการนะคะ มีการสอบแบบปากเปล่า
ตอนนี้ก็ยังมีคิวต่ออีกยาวเรื่อยๆส่วนพวกเราก็น่าจะไปจบที่กลุ่มสุดท้าย
สุดท้าย อ่า รับจบ รับจบเหมือนเดิม
งานเราจบเอง ตอนนี้
อ่า
กลับมาถึงน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
น้ำน้ำเริ่มก็ยังไม่ได้อาบเลย
ใช่ นะคะ ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลสำหรับวันของพวกเรา
จบแล้วเดี๋ยวเจอกัน
อืม